ที่ทูปในพระอุโบสถนตามพระเจดีย์เกา่าเสษนอาหารและชานมากที่สมเด็จฉันแล้วและผมวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขรตัวขอมในเวลาลงเลขยันต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถวัดระคังอ้างว่าได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง สิทธิ์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้นยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพัน์พระสุงมกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายทรงผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทรมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาบมีความสำเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา ถึงทุกวันนี้ด้วยบาร,รมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์โตพรหมรังสีท่านปลูกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน แล้ว,วงสายศินจากพระประธานไปยังบาทพระอารัธนาพิสุททั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยรำเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้งครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็เอาพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามใจดีของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศรีสุดาราม วัดตะไคร้ที่แขวนกรุงเก่าวัดระคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านจะาประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมากแต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันหมากแล้วเปลี่ยนจากการจับไม้ตะบันหมากมาเป็นการบริกรรมชักรูปประคำจนถึงอายุ84ปี สองเดือนห้าวันท่านจะประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพเมื่อเวลาสองยามวันที่22มิถุนายนพุทธศักราช2415ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือน8ปปีวอกณหอสวดมนต์วัดอินทรวิหารสมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว